ค่ะกลับมาพบกับ Follow Me SME นะคะในช่วง ช่วงอะไรคะพี่พงศ์
อ่า SME มีมาเล่าครับคุณผู้ชมครับก็จะนำข่าวสารมากมายรวมถึงข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มีประโยชน์แล้วก็ความสำคัญต่อการประกอบอาชีพของคนเรามาฝากกัน
ค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้น้องติติจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับโชคชะตาราศีมาฝาก่กัน
ค่ะ ใช ค่ะวันนี้จะเป็น
ครับ
สิบสอง ราศีธุรกิจที่เหมาะสมกับดวงของคุณนะคะ
ครับ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะเกิดจากราศีมังกรเป็นธาตุดินนะคะอาชีพที่เหมาะสมคือข้าราชการทหารตำรวจอืมก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบวินัย
อืม อืม ครับ
รักการทำงานอันนี้อาชีพทหารตำรวจครูอาจารย์รับราชการเนี่ยก็ถือว่าเหมาะ
อืมอันนี้คือราศีมังกร
ใช่สำหรับชาวราศีมังกร
อ้าวแล้วถ้าเราเกิดราศีอื่นแล้วทำอ่ะ จะเป็นไงไหม
ทำก็อาจจะทำได้แต่อาจจะ ได้ไม่เหมาะสม
ก็เป็นเรื่องของดวง
ใช่
ทุกอาชีพทุกราศีทุกอะไรเราทำได้หมด แต่ถ้าตรงจะดีมากใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ฝากกันมา
ค่ะ ใช่ถ้าตรง ค่ะ
ครับ ต่อไปราศีกุมครับ
ราศีกุมธาตุลมนะคะอาชีพที่เหมาะสมคือนักเขียนออกแบบวิศวกรช่างไฟฟ้าโหราศาสตร์แม้กระทั่งร้านอาหารหรือธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อืม ใช่ซึ่งเขาบอกว่าชาวราศีนี้มักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง
อ่า ใช
อ่่า ก็มั่นใจมาก รักที่จะทำอะไรแล้วทำจริง ไม่หรอกแหละ อาชีพที่เหมาะก็ควรเป็นนักออกแบบนักเขียนใช่ไหมครับ
ใช่แต่เขาก็บอกมาว่าข้อควรระวังคือกำไรจากการขายอาหารจะยั่งยืนและถ้าเกิดหากคุณเนี่ยให้ความสำคัญของคุณภาพด้วยไม่ใช่งานปริมาณอย่างเดียว
ครับ
อืมอันนี้ก็น่าเป็นห่วงสำหรับคนที่ เกิดในราศีกุมนะคะแล้วอยากจะทำร้านอาหารอืมอันนี้ก็ก็ต้องระวังด้วยว่าจะทำคุณภาพอย่างเดียวไม่ได้เอ้ยจะทำสำหรับงานปริมาณอย่างเดียวไม่ได้คุณภาพก็ต้องอย่าลืมด้วยค่ะ
ครับ
ราศีต่อไปค่ะราศีมีนธาตุน้ำโอ้อาชีพที่เหมาะสมคือธุรกิจเกี่ยวกับการแสดงแดนเซอร์แพทย์
อืม
พยาบาลเอ๊ะ
ครับ แล้วถ้าแล้วถ้าผมเกิดราศีนี้ผมจะต้องไปเต้นหรือเปล่า
แพทย์กับแดนเซอร์ เป็นแดนเซอร์น่าจะเหมาะนะคะสำหรับพี่พงษ์
<laughs> ดูคงจะไม่ใช่นะครับ
ธาตุไฟราศีเมษธาตุไฟ
ครับ
อาชีพที่เหมาะสมเปิดร้านร้านกาแฟเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็เหมาะเลยร้านเบเกอรี่หรือเสื้อผ้ามือสองน่าจะเป็นคนที่มีการมนุษยสัมพันธ์ดีชอบคุยอันนี้นะคะเปิดร้านอาหารและก็รักงานบริการเนี่ยก็จะเหมาะสมสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับมาที่อาชีพต่อไปเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่เหมาะกับการทำธุรกิจประเภทเกษตรกรรมอ่า
โอ
ปลูกผักปลูกหญ้าอันนี้ฮะ
้
ราศีอะไรครับ
ราศีพฤษภนะคะสำหรับ ชาวราศีพฤษภธาตุดินนะคะมีรูปวัวเป็นเพศผู้นะคะเป็นสัญลักษณ์นะราศีนี้เหมาะกับไนท์คลับดีไซเนอร์งานบันเทิงธนาคารและก็ฟาร์มนะเกษตรกรขายต้นไม้นี่ก็ถือว่า
ครับ อืม ครับ
เสริมดวงสำหรับทำอาชีพนี้ของราศีพฤษภค่ะ
ครับ ครับ กลับมาที่ราศีเมถุนบ้างครับ
ราศีเมถุนธาตุลมนะคะ งานที่เกี่ยวข้องก็คือทำเกี่ยวกับหนังสือ อันนี้จะเหมาะนะคะ เพราะว่าจะมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว เป็นครูอาจารย์สอนภาษาจะดีมากเลย
อืม อ่าแล้วเขายังบอกอีกว่าถ้า
ค่ะ
สถานที่ทำกิจการงานอยู่ใกล้น้ำก็จะดีขึ้นไปอีกอ่ามากันที่ราศีสิงห์ครับ
อืม ราศีสิงห์นะคะธาตุน้ำเหมือนกันทำสปาทำเครื่องสำอางในการงานขายขายต้นไม้นี่ก็เหมาะเหมือนกันสำหรับชาวราศี
อืม
กรกฎค่ะ
ครับ
ต่อไปชาวราศีสิงห์ค่ะธาตุไฟอาชีพที่เหมาะสมคืองานระดับผู้นำข้าราชการชั้นสูงราศีนี้ถือว่ามี
อืมครับ
อาชีพการงานที่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะเป็นนักบริหารการทูตก็ได้ต่อไปราศีกันราศีของหนูเองค่ะพี่พงศ์
ครับ อืม
ราศีกันธาตุดินเป็นผู้นำสารค่ะนักบรรยายพิธีกรเลขานุการนางแบบโอ้
ครับ
หนูนี่เหมาะจะเป็นนางแบบมากกว่านะคะพี่พงศ์
<laughs> อ่ามาที่ราศีตุลกันบ้างครับเป็นธาตุดินนะฮะอาชีพที่น่าทำนั่นก็คือนักการทูตร้านขายน้ำหอมเครื่องสำอางแหมแต่ละอาชีพนี่มันก็ไม่ได้เข้าใครใกล้เคียงกันเลยไม่รู้ทำไมนะครับอันนี้ก็ฟังไปคำถามแล้วกันครับคุณผู้ชมมาที่ราศีพิจิกบ้างครับท่านที่เกิดระหว่างสิบห้าพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะธาตุน้ำนะคะคือแมงป่องเป็นสัญลักษณ์นะคะอาชีพนี้คือเปิดร้านกาแฟสปาร้านอาหารหรือขายเครื่องสำอางก็เหมาะเหมือนกัน
ครับ
อืมสงสัยเนี่ยขายเครื่องสำอางนี่มันเหมาะกับทุกๆราศีเลยเหมือนกันนะคะนี่ราศีสุดท้ายค่ะราศีธนูธาตุไฟอาชีพที่เหมาะสมคือร้านเบเกอรี่ร้านอาหารอีกแล้ว
อืม ครับ
รักงานบริการค่ะก็ต้องมาดูกันนะคะสำหรับสิบสองราศีในวันในวันนี้นะคะที่เหมาะกับดวงของคุณ
ครับ ก็ฟังไว้เป็นขำๆแล้วกันนะฮะจริงๆแล้วคนเราถ้าตั้งใจจะทำอาชีพอะไรมันก็ดีหมดแหละ
ค่ะ ใช
ขอเพียง่ตั้งใจทำจริงขยันซื่อสัตย์สุจริตผมรับรองอาชีพอะไรก็รุ่งคุณจะราศีใดถ้าทำอย่างนี้ก็รุ่งตรงกันข้ามถ้าคุณราศีนี้แล้วทำตรงแต่คุณไม่ขยันแล้วก็คดโกงแน่นอนครับมันก็ไม่ตอบโจทย์ความสำเร็จของคุณได้เช่นกันอันนี้ก็เป็นอะไรที่รายการ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
Follow Me SME กับ SME มีมาเล่านำมาฝากกันทิ้งท้ายรายการของวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ